สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกองโต้ออโตบานครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Audi เอ สี่ Avant ครับ รถพ่อบ้านใจกล้าครับ วันนี้ครับลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนโฉมเป็น Audi RS สี่ กลายเป็นรถพ่อบ้านแอบซิ่งแทนครับ ชุดแปลงโฉมมีอะไรบ้างผมพาไปชมครับ ขอเริ่มที่กันชนหน้าก่อนเลย กันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นทรง RS สี่ ครับ และมาพร้อมกับกระจังหน้าดำเงาพร้อมโลโก้ RS สี่ แบบเต็มๆหล่อๆครับ และยังไม่พอครับจะมีส่วนด้านหลังอีกที่เราเปลี่ยนให้เป็น diffuser ทรงซิ่งซิ่งสี่คีบของ RS สี่ ครับ มาพร้อมกับท่อคู่สีดำเงา เดี๋ยวรอดูเลยครับว่าคันนี้ เอ สี่ จะแปลงเป็น RS สี่ หล่อขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับผมก็อย่างที่น้องกองโต้บอกไว้นะครับผมคันนี้เป็น Audi นะครับ เอ โฟร์ นะครับผม Avant นะครับผมมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าชุดแต่งนะครับผมที่เป็น RS สี่ หรือ RS โฟร์ นั่นเองนะครับผมหล่อสวยงามเท่สุดๆนะแต่ที่เห็นนะคุณผู้ชมครับด้านหน้าก็จะเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวซิ่งของของทาง Audi นะครับผมแล้วก็กริลด้านหน้ามาครบนะครับผมโลโก้เป็นสีดำนะครับผมหล่อมากๆบางตัว fitment เป๊ะสุดๆนะครับผมด้านหลังนะผมก็จะเป็นตัว bumper หลังมานะผมแล้วก็ตัว diff ข้างล่างเป็นดำเงามาพร้อมท่อที่เป็นท่อโคมดำนะครับผมซ้ายขวาสวยงามมากนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะผมที่ใช้ Audi อยู่นะครับผมที่อยากจะเปลี่ยนนะครับผมจากขับเป็น เอ ห้า นะผมหรือว่า เอ เจ็ด เอ หก ต่างๆนะครับตัว Avant นะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ เอส ตัว Body Kit เนี่ยนะสนใจทักมาเลยครับที่ ไลน์ แอด แอส ไซ Autobahn นั่นเองนะก็มาถามได้ว่าตัวนี้มีไหมมีเปลี่ยนเป็น อาร์ เอส สี่ อาร์ เอส ห้า อาร์ เอส เจ็ด ไหมครับผมถามมาได้นะครับผมสวยงามแน่นอนฮะงานเนียนเนียนเนียบพัสดุดีมากๆนะครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok ช่องทางในสื่อต่างๆคุณผู้ชมครับ Autobahn เรนวักไทยแลนด์ครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow up พวกเราด้วยฮะวันนี้บูมก็ขอลาไปก่อนกับรถสวยๆ คันนี้นะครับผม อาร์ เอส สี่ Avant นั่นเองแล้วครับผมแปลงร่างเรียบร้อยครับผมครับ